เหตุแห่งความเจริญ นั่นคือมงคลสูตร ทุกอย่างต้องมีสูตร แม้แต่การทำกับข้าวแม่ครัว ก็มีสูตรที่อร่อยแตกต่างกันไป ดังนั้นพระศาสดาก็มีสูตรแห่งความเจริญเช่นเดียวกัน บุคคลใดมุ่งหมายแห่งความเจริญแล้ว จงทำมงคลนี้ให้แจ่มแจ้ง ทั้งมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย จริงๆถ้าท่านผู้บริหารทั้งหลายนี่ปัญญาชนคนทั้งนั้นได้ทราบสูตรนี้นี่จะเข้าใจธรรมะเลย และจะไม่ต้องวิ่งหาของดีใดๆ อันนี้คือดีที่สุดแล้ว ทั้งมนุษย์และเทวดาด้วยซ้ำไป สูตรนี้อยู่ที่ตัวเรา ข้อที่หนึ่งการไม่คบคนพาล พูดถึงคนพาลเราจะมองบุคคลภายนอก นักเลงหัวช้างหัวม้าคำว่าพาลเนี่ยภาระตัวนี้คือความอ่อนแอ ปัญญาชนคนดีทั้งหลายถ้าจิตเราอ่อนแออ่อนไหวต่ออารมณ์ที่มากระทบ เขาชวนให้โกรธเอาไปโกรธไว้ไปตามเขาอ่อนไปตามเขาเจอคำหวานก็อ่อนไป เจอสิ่งสวยงามจิตใจอ่อนไหวไปตามสิ่งนั้นเรียกว่าคนพาล ดังนั้นเราทั้งหลายก็มีความอ่อนแออยู่ในใจ แม้แต่ความรู้สึกกลัว การร้องไห้ความหวาดหวั่นก็อ่อนแอ ดังนั้นจิตอย่าไปคบกับอารมณ์ที่อ่อนแอ การไม่คบคนพาลให้มีจิตตั้งมั่น ให้มีสมาธิ อารมณ์ที่ชวนให้มัวเมาเราไม่มัวเมา ชวนให้ลุ่มหลงเราไม่ลุ่มหลง ชวนให้โทสะเราไม่โทสะ เมื่อท่านไม่อ่อนไหวไปตามอารมณ์ที่มากระทบ บัณฑิตก็จะเกิดขึ้น คบหาสมาคมบัณฑิต นั่นคือธรรมของพระศาสดาทุกข้อธรรมนั่นคือบัณฑิต พิจารณาในใจบูชาบุคคลที่ควรบูชา วันนี้ท่านทั้งหลายได้มาบูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการกล่าวคำนอบน้อม กราบไหว้ถึงพระสงฆ์ดังรูปขององค์พระศาสดามีความนอบน้อมในพระธรรม มงคลทั้ง3อย่างเกิดขึ้นแก่ท่านแล้ว อนุโมทนา
สาธุ
การอยู่ในประเทศถิ่นฐานอันสมควรนี่แหละพุทธศาสนาประเทศไทย เป็นคนที่มีจิตใจเยือกเย็นและที่สำคัญแล้วอยู่ใกล้สถานที่ที่มีการปฏิบัติ เทวดาที่จะลงมาจุติ เขาจะเลือกจะไม่อยู่ให้หมดบุญ และจะเลือกลงมาเกิดได้ หนึ่งในนั้นคือการเลือกใกล้สถานที่ในการปฏิบัติธรรม ใกล้วัดที่เป็นที่สัปปายะ ใกล้ครูบาอาจารย์ พ่อแม่ที่มีศีลมีธรรมอบรมองค์ประกอบทุกอย่างด้วยดี เขาจะเลือกสถานที่ ดังนั้น วัดป่าโนนคำสมบัติแห่งนี้ ยินดีและพร้อมที่จะเป็นสถานที่ให้กับเหล่าเทพบุตรเทพธิดาที่ลงมาเกิด ได้มาสั่งสมบุญบารมีเพิ่ม รู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามจากทิศทั้งสี่ท่านมาได้เลย ที่นี่ยินดีแล้วก็เป็นสถานที่โอเพ่นเปิดยินดีกับทุกๆท่านจากทิศทั้งสี่อนุโมทนา
สาธุ
การทำบุญไว้ในปางก่อนการก่อนก็เรามา 2-3 เที่ยวได้ไงมาถึงวันนี้เมื่อวานวันก่อนกุศลทั้งนั้นตั้งตนไว้ชอบธรรมการวางตัวการวางตนหลายคนหลายที่ โดยเฉพาะท่านผู้เป็นผู้นำหลังจากภาคแห่งการปฏิบัติหน้าที่ ท่านก็ต้องวางตัวให้ดีด้วยการวางตนไว้ชอบมันจะเป็นบุญบารมีเป็นศักดิ์ศรีเป็นสิ่งที่ดีๆหล่อหลอมในใจอยู่ตลอดอย่าทำลายบารมีด้วยตัวเราเองมีหน้าที่การงานที่ดีเป็นผู้นำที่มีเกียรติดังนั้นยังไงก็แล้วแต่ขอให้ท่านนำความดีในจิตในใจรักษาตนวางตนไว้ด้วยดีเสมอ บารมีจะได้ไม่ลดมีแต่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอนุโมทนา
สาธุ
ความเป็นผู้ได้สดับรับฟังมาก สดับในพระธรรมรับฟังในพระธรรม วันนี้ฟังสวดก็มากแล้วประมาณ1 ชั่วโมงยังจะมาฟังพระอาจารย์สนทนาอีกยังไม่มากพอเดี๋ยวจะให้คุยกับพระอาจารย์อีก <laughs> จะได้เป็นมงคลอันประเสริฐการเป็นศิลปะมีวินัยที่ศึกษาดีแล้วโดยเฉพาะในหน่วยงานเป็นช่างไฟเป็นช่างอะไรต่างๆเทคนิคในหน่วยงานเราสามารถแก้ไขได้ในบ้านของเราด้วยดังนั้นมีอยู่คำหนึ่งที่กล่าวว่าถ้าหากปรารถนาความเจริญต้องสร้างความเป็นให้มาก พระอาจารย์อยู่ที่วัดทราบเลยว่าต้องเป็นทุกอย่างเดี๋ยวไฟเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่าง เรียกคนนั้นคนนี้กว่าจะมาดังนั้นต้องเพียรเรียนรู้ซะเอง เรามีศักยภาพมากที่สุดในหน่วยงานเราก็เช่นเดียวกันทำสิ่งใดได้ทำศึกษาได้ศึกษาเพิ่มสร้างความเป็นให้มาก เรียกคนใกล้ตัวเรามาช่วยก่อนก่อนจะไปเรียกช่าง ดังนั้นการมีศิลปะและมีวินัยที่ศึกษาดีแล้วเมื่อศึกษาวินัยดีก็จะปฏิบัติดีการมีวาจาที่กล่าวดีแล้วนั่นก็คือมุสาและก็ไม่เพ้อเจ้อไม่ไร้ประโยชน์กุศลกรรมบท10เลี้ยงดูมารดาบิดาอย่าลืมก่อนที่จะมาใส่บาตรกับพระอาจารย์ดูแลคุณพ่อคุณแม่บุตรเราดูแลอยู่แล้ว อนุเคราะห์สงเคราะห์บุตรและภรรยาด้วยเครื่องแต่งตัวมอบความเป็นใหญ่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะมอบความเป็นใหญ่ในบ้านมีโอกาสวันเกิดวันอะไรก็จดจำซึ่งกันและกันแล้วก็หาของขวัญให้เครื่องแต่งตัวให้แค่นั้นแหละผู้หญิงก็ปลื้มใจดีใจแล้วแล้วก็จะทำหน้าที่เขาด้วยดีอนุเคราะห์สงเคราะห์การเป็นผู้ไม่ทำงานข้างค้างเข้าใจอยู่แล้วอันนี้เป็นมงคลอันประเสริฐอนุโมทนา
สาธุ
ให้ทานเมื่อเช้าเรามาให้ทานถวายทานด้วยเรียบง่าย และก็การประพฤติธรรมเหมือนที่ท่านมาในขณะนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องต่อสู้กับจิตใจความเสียดายโอกาสที่จะไปเที่ยวชื่นชมเพลิดเพลินต่างๆเราชนะแล้วจิตไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์นั้นมีความตั้งมั่นเสียสละเวลาอันที่มีค่านำพากายหยาบอันน้อยๆนี้มาเจรไนจิตตนเองเข้ามาเถอะในพุทธศาสนานี้ค่อยกราบพระค่อยสวดมนต์ฟังเทศน์จะค่อยหล่อหลอม ให้บารมีเราผ่องใสขึ้นออร่าเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติดังนั้นการสงเคราะห์วงญาติด้วยความเอื้อเฟื้อญาติทั้งสองฝ่ายญาติฝ่ายสามีฝ่ายภรรยาไม่ใช่เฉพาะญาติตนเองฝ่ายเดียวนะต้องทั้งสองฝ่ายเพราะเราอยู่เป็นครอบครัวต้องอนุเคราะห์สงเคราะห์ซึ่งกันและกันอันนี้สำคัญมากการทำงานทั้งหลายไม่มีโทษ ก็ทราบกันอยู่แล้ว มิจฉาวนิชฌา5อย่างที่พระพุทธเจ้าห้ามทำไปแล้วจะมีโทษเกี่ยวกับอาชีพที่ผิด5อย่าง การงดเว้นจากบาปทราบอยู่แล้วก็คือศีล5การไม่ดื่มสุราเมรัย การไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย หมายถึงว่า ธรรมทั้งหลายก็คือ ทาน ศีล ภาวนา ช่วยเหลือเกื้อกูล แผ่เมตตา การมีจิตอาสาในที่สาธารณะในที่ร่วมงานจิตอาสาสำคัญมาก คือทุกสิ่งทุกอย่างเรามีโอกาสช่วยเราช่วยเรามีโอกาสทำเราทำจำไว้ว่าเป็นผู้ให้จะประเสริฐเลิศกว่าเป็นผู้รับ ยิ่งให้ยิ่งเบา ยิ่งเป็นผู้รับเรายิ่งรับเอาเข้ามาเราจะหนักติดกรรมเขาอีกไม่ใช่ว่าได้แล้วเป็นการดีขาดทุนนะ พระอาจารย์แต่ก่อนก็ไม่ทราบคอยแต่ให้เพื่อนเลี้ยงแต่พอมาปฏิบัติธรรมแล้วผิดพลาดมาตั้งหลายปี ต่อไปนี้เราจะเป็นผู้ให้มากด้วยการให้เบาสบายเบิกบาน ยิ่งให้ยิ่งเหลือ ยิ่งเอื้อเฟื้อยิ่งมีเยอะมีโอกาสให้ไปได้เลย แม้แต่ความรู้สึกดีๆก็จงแผ่ออกไป ความรู้สึกดีก็จะสะท้อนย้อนกลับมาหาเรา อันนี้คือธรรมะคือธรรมชาติ เหมือนมีกำแพงอันหนึ่งเราขว้างลูกบอลเข้าไป ขว้างเบาๆมันก็สะท้อนมาเบาๆ ออกแรงมันก็สะท้อนกลับมาแรง ธรรมะก็เหมือนกัน เจตนาเป็นสิ่งสำคัญ รู้สึกดีมากๆก็สะท้อนกลับมามาก รู้สึกร้ายมากก็สะท้อนกลับมามาก มันเป็นกระจกสะท้อนอยู่รอบตัวเราเท่านั้นเลย ดังนั้นถ้าทราบดังนี้แล้วท่านทั้งหลายจงรักษาจิตให้ดีแผ่ด้วยความดีรอบข้างออกไป โดยไม่ประมาณเถิดอนุโมทนา
สาธุ
อันนี้สำคัญมีความเคารพไม่เย่อหยิ่งจองหอง อ่อนน้อมพระถ่อมตน ทำไมมาถึงที่วัดทำไมพระคุณเจ้า สมัยก่อนเจ้าชายไปบวชไปกับช่างกระบกช่างตัดผม พอจะถึงเวลาบวชเสียสละให้ช่างตัดผมบวชก่อน เพราะอะไร เพราะว่า เวลาบวชแล้ว เจ้าชายจะได้นั่งต่ำกว่าและจะได้กราบลุกรับช่างที่ตัดผมนั้น ถ้าไปนั่งอยู่ข้างหน้ากลัวว่าจะเคยชินในการใช้เขาในความเป็นลูกน้องที่ผ่านมา จะแก้ปัญหาตัวนี้เลยเป็นการลดตัวอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นมงคลอันประเสริฐ ไม่เย่อหยิ่งจองหอง ไม่ต้องมีอัตตาตัวตนพระคุณเจ้าบอกแล้วว่า วันนี้ทุกท่านมาแบบไม่มีตัวตน มาแบบความว่าง แก้วที่ว่างจะรับสิ่งดีๆได้ วันนี้ภาชนะที่ว่างเปล่าเรารับน้ำพระธรรมของพระศาสดากระแสสิ่งต่างๆ ก็จะรับได้ดี แต่ถ้าแก้วนั้นรั่วซึมหรือมีขยะหรือใจไม่ว่าง สิ่งที่เข้าไปก็จะเจือปนกัน เหมือนน้ำที่สะอาดไปปนกับขี้โคลน ใช้ประโยชน์ไม่ได้ ดังนั้นวันนี้แม้จะเป็นเสี้ยววินาทีแค่ครึ่งวัน ของสวรรค์นะ ครึ่งวันของมนุษย์ ก็ให้เป็นน้ำใสใจบริสุทธิ์ตราตรึงใจซึ่งกันและกันบุคคลสิ่งของสถานที่คิดถึงกันตราตรึงใจกันนอบน้อมพระบูชาสรรเสริญในความดีซึ่งกันและกันต่อยอดปัญญาให้กันอนุโมทนา
สาธุ
ยินดีในของที่มีอยู่ร่างกายของเราคือทรัพย์อันประเสริฐสิ่งที่เรามีอยู่นี่แหละประเสริฐที่สุดจงสร้างความยินดีกับสิ่งนี้บุคคลทั้งหลายส่วนมากจะคิดผิดคิดว่าจะต้องมีทุกอย่างถึงจะมีความสุขเขาก็จะหาหาทุกอย่างมีรถมีบ้านมีแล้วมีอีกรุ่นใหม่รุ่นเก่าสะสมไปเรื่อยสุดท้ายก็ไม่เจอความสุขเพราะวิ่งตามตัณหาแต่คนที่คิดถูกมีธรรมะ เขาจะมีความสุขทุกอย่างกับสิ่งที่เขามีในขณะนี้เรามีสิ่งใดสามีภรรยาลูกเต้าทรัพย์สมบัติจงมีความสุขกับทุกสิ่งที่มีมิใช่ว่าจะมีทุกสิ่งแล้วจะมีความสุขเปลี่ยนความคิดใหม่วันนี้กลับไปที่บ้านได้ข้อคิดจากพระอาจารย์เราจะมีความสุขกับทุกอย่างที่เรามีปลื้มปีติตรงนั้นสิ่งนี้ดูแลให้สะอาดพอเราจัดเราปัดกวาดที่บ้านหลังเล็กหลังใหญ่ก็ตามมันสำคัญที่ว่าเราอยู่แล้วมีความสุขไหมถ้าเราทำสะอาดดีแล้ว นอนก็เต็มหลังนั่งก็เต็มก้นสบายใจเสียเหลือเกินเหมือนวัดพระอาจารย์เล็กๆ4 ไร่ไม่ใหญ่ 3-4 ไร่แต่พระอาจารย์อยู่แล้วมีความสุขทุกที่ทุกย่างก้าวจะไปที่ไหนปัดกวาดสิ่งใดอาจารย์นั่งสมาธิได้หมดทุกที่หน้าธรรมจักรของพระไตรที่นี่เมื่ออาจารย์มีความสุขจึงจะสามารถมอบความสุขให้กับคนที่มาได้ไม่ได้ขาดเหลือสิ่งใดเราพร้อมที่จะให้ตลอดเวลาไม่มีอัตตาตัวตนทุกคนที่มาคือพี่น้องกันไม่ว่าจะเป็นพระคุณเจ้าจากทิศทั้งสี่พุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกายินดีทั้งหมดเลยดังนั้นที่นี่คือบ้านพ่อของเราหาความสุขให้ได้จากทุกสิ่งที่เรามีอนุโมทนา
สาธุ
ฟังธรรมตามกาลเวลาคือการนี่แหละที่เหมาะที่สมเมื่อกี้สนทนาธรรมนะทีนี้ฟังธรรมตามกาลเวลามันจะเกิดเป็นบุญเกิดเป็นบารมีเพราะกระแสธรรมจะให้จิตสงบระงับจากราคะโทสะโมหะนั่นแหละคือบุญแต่การที่ไปดูมหรสพ เมื่อคืนก่อนๆนี้ราคะโทสะโมหะมันฟูขึ้น มันเป็นบาปไฟมันปะทุขึ้นปะทุขึ้นปะทุขึ้น หลายแสนเอาตังไปจ้างมาเอาตังไปเผาไฟแล้วก็ให้ไหม้ใจตัวเองแต่มาทีนี้เบาๆสบายๆสงบอาจจะฝืนกายฝืนใจอาจจะต่อสู้กับความง่วงหน่อยนั่นแหละพระองค์สรรเสริญแต่ที่สุดแล้วราคะโทสะโมหะของท่านทั้งหลายจะเบาบางจางคายสลายหายไปในที่สุดไม่ยากเลยนี่คือกิริยาของการปฏิบัติธรรมแบบเรียบง่ายที่พระอาจารย์ใช้สโลแกนว่าธรรมะเรียบง่ายดังทางสายกลางแต่ทุกวันนี้ทำเกินไป ทำเกินสายกลางไปมันก็เลยมีปัญหาดังนั้นการฟังธรรมตามกาลเป็นอุดมมงคลเป็นเหตุให้ท่านทั้งหลายได้ถึงความเจริญอนุโมทนา
สาธุ
ความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลสนี่แหละเพียรนั่งพระอาจารย์ฟังนี่แหละเพียรนั่งทำวัดนี่แหละเนี่ยเผาไปหลายกองแล้วนี่ใช่ไหม สงบระงับไปแล้วไม่คิดว่าจะนั่งได้เรามาสวดคนเดียวนี่สวดได้ไหมไม่ได้แต่พออยู่กับพระอาจารย์อยู่กับพุทธบริษัทเพื่อนร่วมงาน ไอ้เขาก็คนเราก็คนนี่สองขาสองหูสองตาเขานั่งได้ก็นั่งได้อัตตาเอาอัตตาแก้อัตตาสุดท้ายก็1 ชั่วโมงผ่านมาสบายเลยใช่ไหมไม่ยากเลยดังนั้นความภาคเพียรเป็นเครื่องเผากิเลสความอดทนนั่นแหละมีอะไรเกิดขึ้นอย่าเพิ่งผลีผลามให้อดทนสักนิดพอเวลาผ่านไปท่านจะทราบว่าธรรมะนี่มาทีหลัง ถ้าเราอดทนไม่ได้พังแน่ๆเลยดังนั้นความอดทนความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลสการประพฤติธรรมอันประเสริฐนั่นคือศีล8มีโอกาสไปรักษาอุโบสถศีลสูงขึ้นไปอีกเป็นศีล10สามเณรสูงขึ้นไปอีกอย่างพระอาจารย์ศีล207คือพรหมจรรย์คือธรรมอันประเสริฐคือธรรมอันยิ่งอย่างน้อยวันพระเราก็สมาทานศีล5ที่บ้านที่ห้องพระเรานั่นแหละตั้งใจไม่ต้องบอกใครวันนี้วันพระเราจะรักษาศีล5แทรกซึมเข้าไปกับที่ทำงานไม่ต้องบอกใครแต่ระวังนะถ้าตั้งใจปุ๊บเมื่อไหร่มารมาทันทีวันทั้งวันวันนั้นแหละโดนยั่วทั้งวันแล้วก็ไปเอากินเหล้าหน่อยไหมเอาเลี้ยงเขาจะทดสอบนะสอบให้ผ่านนะพระก็เหมือนกันอยู่ดีๆไม่มีอะไรแต่พอเข้ากรรมฐานมาเลยทุกสิ่งทุกอย่าง108มารเขาก็ทำหน้าที่มารเราก็ต้องผ่านให้ได้ลองสิ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะทำแล้วชีวิตท่านจะมีการเปลี่ยน ง่ายๆวันพระศีล5มีโอกาสค่อยอนุโมทนาศีล8การประพฤติธรรมอันประเสริฐอนุโมทนา
สาธุ
เห็นอริยสัจทั้ง4ก็สูงขึ้นไปอีกทำพระนิพพานให้แจ้งไม่พานตนเองไม่พานคนอื่นทีนี้จุดที่เป็นข้อธรรมสูงสุดในมงคลนี้คือข้อนี้ จิตของผู้ใดผู้ใดคือใครเล่าผู้นั้นคือท่านทั้งหลายจิตของผู้ใดถูกโลกธรรมกระทบแล้วเมื่อกระทบแล้วเป็นจิตที่ไม่หวั่นไหวไม่โศกเศร้าเป็นจิตที่ปราศจากกิเลสดังธุลีเป็นจิตอันเกษมสารขยายความโลกธรรมนั่นก็คือลาภยศสรรเสริญสุข ที่ว่าโลกธรรม8นะอันนี้ฝ่ายดีฝ่ายที่เราขวนขวายหาลาภยศสรรเสริญสุขอีก4ข้อเป็นฝ่ายตรงกันข้ามเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาเป็นทุกข์4อย่างเนี่ย สมมติว่าจิตเราอยู่ตรงกลางนี่4อย่างเนี่ยมากระทบแล้วจิตไม่หวั่นไหวไม่เศร้าหมองเป็นจิตที่ตั้งมั่นเป็นจิตที่เกษมเป็นจิตที่สำราญเฉย ปราศจากกิเลสดังธุลีนั่นแหละคือสุดยอดของมงคล ทุกท่านทำได้ด้วยวิธีการดูลมหายใจ รู้สึกที่ลมหายใจอารมณ์มากมายรอบตัวเราหรือจิตใจปรุงแต่งขึ้นเองนี่น่ากลัวที่สุด108,009ดังนั้นหนทางที่จะละอารมณ์ที่จะเอาชนะได้ไม่หวั่นไหวได้นั่นคือการมีสมาธิการทำจิตตั้งมั่นอย่าเพิ่งเชื่อพระคุณเจ้าอย่าเพิ่งเชื่อพระอาจารย์ขอเจ้าทั้งหลายจงนั่งตัวตรงยืดตัวขึ้นยืดตัวขึ้น มือขวาทับมือซ้าย สง่างามที่สุด ตอนนี้ท่านทั้งหลายกำลังเป็นเทพบุตรเทพธิดาในความดีแห่งพระพุทธองค์ สมมติว่าพ่อผู้ยิ่งใหญ่ ทรงมองเราอยู่พระเมตตาอยู่ ส่องมาจากพระนิพพานจากสวรรค์ เห็นลูกๆกำลังนั่งประพฤติปฏิบัติ พระองค์ก็จะทรงปลื้มปีติโอ้โหโอ๋หนอผ่านมาตั้ง 2,500 ปี พุทธศาสนานี้ไม่ได้เสื่อมคลายไปไหน คำสอนที่เราแสดงเอาไว้ ยังมีพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกาน้อยๆ คอยเพียรและปฏิบัติ ดังนั้นหัวแม่มือจะลดการยืดตัวขึ้น เพื่อไม่ให้ปอดมีการกดทับ เมื่อนั่งตัวตรงปอดก็จะขยายได้ตามปกติ ระบบเลือดลมก็จะไหลเวียนได้สะดวกราบรื่น ให้กำหนดสติอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก รู้สึกที่ลมหายใจเข้าออก ไม่ต้องควบคุมลม ลมหายใจเข้ายาวก็รู้สึกยาวๆตามลมไป ปอดแต่ละคนไม่เท่ากัน หากลมหายใจออกสั้น ก็กำหนดสติที่ลมหายใจออกไปสั้นๆ มันสุดแค่ไหนก็หยุด แล้วก็ดู ลมหายใจเข้าสั้น ดูออกสั้น หรือลมหายใจเข้ายาวออกยาว กายของท่านก็จะเกิดความ สงบระงับ เบาผ่อนคลาย เยือกเย็นและก็เป็นสุข ท่านก็จะเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกาย ดังนั้นแม้เสี้ยววินาทีที่รู้สึกในลมหายใจเข้าสั้นออกสั้นเข้ายาวออกยาว ลองสังเกตดูจิตตัวเองในขณะนั้นเสี้ยววินาทีนั้น มีโมหะโทสะหรือไม่ ยึดมั่นสิ่งใดไหม ไม่มีเลย ดังนั้นอานิสงส์ของการทำอานาปานสติที่ยิ่งใหญ่ประการแรกนั่นก็คือ เสี้ยววินาทีที่ท่านรู้สึกชัดเจนที่ลมหายใจนั้น ไม่มีราคะโทสะโมหะ มันจะเกิดความเบาบางจางคลายผ่อนคลายเยือกเย็นแล้วก็เป็นสุขอย่างยิ่ง นี่แหละคือจิตสะอาด สัมผัสได้ นี่แหละคือจิตที่ไม่หวั่นไหว จิตที่ผ่องใสประภัสสรสว่างไสวอยู่ ถ้าบุคคลใดเข้าไปถึงจิตดวงนี้ เขาจะมีออร่าแห่งตนเกิดขึ้นในใจในจิต มีปัญหามากระทบเขาจะมีความนิ่ง ไม่ว่าหญิงก็ได้ชายก็ดีทำได้ทั้งหมดเพราะธรรมะเป็นสาธารณะไม่มีหญิงไม่มีชาย จิตไม่มีเพศ สมมุติที่กายหยาบแค่นั้นเอง เป็นดวงจิตใสๆที่เป็นสภาพรู้ ดังนั้นจงเข้าไปถึงจิตที่สะอาดสว่างไสวแห่งตน ถ้าเข้าไปถึงแล้ว จะเห็นความสว่างเป็นพลังมหาศาลอย่างยิ่งในใจในจิต เมื่อมีอารมณ์มากระทบ มีสิ่งมายั่วยวน เราก็จะเข้าไปหลบเฉยอยู่ข้างใน เห็นสิ่งนี้เป็นการเกิดดับ ไม่นานอารมณ์ดีก็ผ่านไป ไม่นานอารมณ์ร้ายก็ผ่านไป วันนี้คนนี้มาว่าเรา อีก 2-3 วันก็คนนี้ ปากนี่แหละก็จะมาสรรเสริญมาชื่นชมเรามาขอข้าวจากเรา มันก็แค่นั้นเองเกิดดับเกิดดับอยู่ โอ้ เราไปยึดมั่นถือมั่น นั่นคืออารมณ์ แยกอารมณ์ออกจากจิต วิเศษวิคุณที่สุด นี่แหละคือปัญญา นี่คือวิปัสสนา แต่ตอนนี้จิตกับอารมณ์มันผสมกันอยู่ เหมือนน้ำที่ไม่ได้กลั่นกรอง ดังนั้นถ้าเรารู้สึกที่ลมหายใจ ดูลมจะเห็นจิต ดูจิตจะเห็นความคิด เฝ้าดูความคิดจะเห็นการเกิดดับของสภาพธรรมเรียกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดานั่นก็คืออารมณ์ ดีและก็ร้ายเกิดขึ้น เราไม่เข้าไปเป็นดีไม่เป็นร้ายไม่เข้าไปติดในอิทธารมณ์อนิถารมณ์แค่ดู แต่ที่ผ่านมาเราไปเป็นสุขเราไปเป็นทุกข์ เป็นชอบเป็นชังเป็นเขาเป็นเรานั่นคือหลงแต่พอมาทำสมาธิเห็นจิตที่ผ่องใสแล้วจิตตั้งมั่นแล้ว ไม่เป็นสุขไม่เป็นทุกข์ดูสุขดูทุกข์ก็จะเห็นสุขทุกข์เสมอกันด้วยการเกิดดับ สุขก็ดับทุกข์ก็ดับไม่ยึดสุขไม่ติดทุกข์ท่านก็จะเป็นผู้มีสมาธิมีความตั้งมั่นแววตาผ่องใสใจเบิกบาน ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดมีความเบาบางจางคายไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงไม่หวงแหนในทรัพย์สินสมบัติใครจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ จะมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกจากทรัพย์สมบัติที่มีอยู่เขาจะเอาไป ดูแลกายหยาบดูแลญาติดูแลครอบครัวแล้วก็ฝังไว้ในพุทธศาสนาเปลี่ยนแปลงโลกิยทรัพย์เป็นอริยทรัพย์บารมีก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ตกเย็นมามีโอกาสเขาก็สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ดูลมหายใจมากขึ้นมากขึ้นจาก5นาทีเป็น10นาทีเมื่อเขามีความเชี่ยวชาญวสีคล่องแคล่วแล้วเขาก็จะไปดูลมในที่ทำงานดูลมในขณะเดินทางไปที่ทำงานเห็นคนนั้นคนนี้สวัสดีทักทายไม่มีอัตตาต่อตนมีแต่ความเมตตาที่ทำงานแห่งนั้นก็จะเป็นที่แห่งทิพย์เกิดขึ้นทั้งผู้นำเจ้าหน้าที่พนักงานผู้บริหารหล่อล้อมรวมเป็นหนึ่งแววตาที่มองกันก็จะฉายแววออกมาเป็นสุขยิ่งนัก งานการก็สะดวกราบรื่นคล่องตัวแผ่เมตตาไปเหล่าเทพเทวดาภูมิเจ้าที่ก็จะปกปักรักษาดังนั้นเขาก็จะมีความสุขในที่ทำงานสุขที่บ้านสุขที่วัดสุขเวลาไปเที่ยวในขอบเขตอันสมควรใช้ชีวิตในการเป็นทิพย์บนเมืองมนุษย์ดั่งเทวดาเดินดินเมื่อมีความสุขในการเป็นเทวดาเดินดินเป็นมนุษย์ที่เจอสวรรค์ดิบแล้วก็เหมือนเอาตัวไปตั้งไว้แล้วบนสวรรค์ชั้นฟ้าหากแตกกายทำลายขันธ์ไม่ปรารถนาก็จะได้ไปเพราะเราได้สวรรค์ดิบแล้วดังนั้น หากปรารถนาแห่งทิพย์ท่านทั้งหลายในคิริมานุทสูตรได้กล่าวไว้ว่า พึงให้ได้สวรรค์ดิบเสียก่อนมีความสุขอันดิบๆเสียก่อนความเป็นทิพย์ไม่อยากไปก็เหมือนเอาตัวไปตั้งไว้แล้วเหมือนขณะนี้ที่เราดูลมหายใจ ผ่อนคลายสบายเยือกเย็นและก็เป็นสุขไม่ยึดมั่นสิ่งใดแม้แต่กายเราก็เป็นสักแต่ว่ากายสติอยู่ที่ลมนี้เบาสบายยิ่งนักเบิกบานผ่องใสอยู่นี่แหละพุทโธพุทธภาวะเบิกบานและก็ตื่นรู้เรียกว่าภาวนาทำได้ง่ายๆไม่ต้องมีสูตรสิ่งใดแค่มีสติอยู่ที่ลมหายใจทุกที่ที่กายเคลื่อนไหวไป อารมณ์จะไม่เปลี่ยนแปลง เพราะอารมณ์โลภโกรธหลง ตัว control นั่นก็คือลมหายใจ ถ้าเรา control ลมหายใจได้ ให้เป็นปกติ ไม่ว่าสิ่งใดจะมากระทบ จิตจะไม่ไหลไปตามอารมณ์นั้น สังเกตดูเด็กๆ เวลาเขาจะร้องไห้ ลมหายใจเขาจะเปลี่ยนไป มีอาการกลั้น มีอาการแบบไม่ปกติ อึดอัดขัดเคือง ดังนั้นการดูลมหายใจจะมีอานิสงส์คือทำให้เราไม่โกรธ หรือโกรธน้อยลง เพราะว่าเราสามารถควบคุมลมได้ ก็เชื่อว่าควบคุมจิตได้ ปัญญาชนคนดีทั้งหลาย บุญส่งท่านลงมาเกิดบนเมืองมนุษย์ เป็นผู้ที่มีสติและปัญญา เป็นผู้บริหาร เป็นผู้สร้างสรรค์โลกให้เจริญ และอย่าลืมสร้างสรรค์บุญ สร้างสรรค์บารมี สร้างสรรค์จิตใจตนเองให้เจริญตามหน้าที่การงานที่มีความเจริญด้วย แต่งตัวก็สะอาดสวยสดงดงาม จิตใจก็ต้องงามยิ่งกว่า นั่นคือเอาธรรมะมาตกมาแต่ง เอาสติไปดูลมหายใจ ท่านก็จะเป็นคนงามทั้งกายและใจ ชีวิตนี้ก็จะสว่างสดใส สำเร็จทางโลก สำเร็จทางธรรมได้โดยไม่ยาก รู้สึกที่ลมนะ ยืดตัวขึ้น ยืดตัวขึ้น ทำจิตให้ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย แล้วค่อยๆลืมตาขึ้น ลืมตาขึ้น เห็นไหม เบาไหม คำว่าอากาลิโก เมื่อกี้ผ่านไปแล้ว ไม่มีกาล ไม่มีเวลา เพราะเราวาง แต่เวลามันก็มีอยู่ที่นาฬิกาที่โทรศัพท์ แต่เราไม่ยึด แต่ที่ผ่านมาถ้าไม่ทำสิ่งนี้ ต้องนานแน่ๆ นั่งเฉยๆอย่างนี้ไม่ได้หรอก เห็นไหม อันนี้คืออากาลิโกในพระธรรมที่เราสวดไง ธรรมนี้ไม่จำกัดกาล ทีนี้ปัจจัตตัง รู้ได้เฉพาะตน แต่ละท่านจะรู้เฉพาะตัว คนอื่นทราบไม่ได้ ต้องมาลงมือทำ เรียกให้มาดู ท้าทายต้องมานั่งสมาธิดู แล้วท่านจะเกิดอานิสงส์ อันนั้นคือเหตุแห่งความเจริญนะ จิตถูกโลกธรรมแปดกระทบ เมื่อกระทบแล้วไม่หวั่นไหว เป็นมงคลอันสูงสุดอนุโมทนา
สาธุ
เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ย่อมเข้าถึงความสุขสวัสดีทุกสถาน ก็เพราะมงคลทั้ง 38 ประการนี้ใช้ได้ทั้งหมด